ตำรวจปอศ.รวบแก๊งเงินกู้นอกระบบภาคตะวันออก 12 กุมภาพันธ์ 2568 ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ทำการสืบสวนจากเบาะแสที่ผู้เสียหายได้แจ้งเข้ามา เรื่องแก๊งเงินกู้นอกระบบภาคตะวันออก จึงวางแผนทำการตรวจค้นจำนวน 2 จุด จุดแรกเข้าไปตรวจค้นในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี รวบแก๊งวัยรุ่นนอกระบบปล่อยเงินกู้ดอกโหดร้อยละ 730 ต่อปี สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 ราย โดยแก๊งนี้เป็นแหล่งเงินกู้ซึ่งมีสโลแกนว่าวันนี้ไม่มีค่าวันหน้าอาจจำเป็น โดยจะปล่อยให้กับพ่อค้าแม่ค้าและเจ้าของธุรกิจที่ขาดเงินลงทุน โดยมีการบันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของผู้เสียหายขณะทำสัญญา ถ่ายภาพที่พักอาศัยและร้านค้า โดยมีการคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อวัน หรือ 730 ต่อปี ซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด หากลูกหนี้ไม่ชำระตามกำหนดเวลาก็จะส่งข้อความข่มขู่และโพสต์ประจาน ส่วนจุดที่ 2 เจ้าที่ได้ลงพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง รวบคู่รักปล่อยดอกลอยร้อยละ 848 ต่อปี จับกุมผู้ต้องหา 2 ราย จากการสืบสวนทราบว่าทั้งคู่มีพฤติการร่วมกันปล่อยเงินกู้ ในลักษณะใช้สื่อสังคมออนไลน์หรือว่า Facebook ในการเชิญชวนให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน และทวงถามหนี้จากลูกหนี้ โดยในการปล่อยเงินกู้มีการหักเงินต้นในครั้งแรกร้อยละ 14 ของยอดกู้ และคิดดอกเบี้ยในรูปแบบดอกลอยร้อยละ 2 ต่อวันหรือ 848 ต่อปี หากผู้เสียหายชำระดอกเบี้ยไม่ตรงกำหนดเวลาจะมีการข่มขู่และทวงถามหนี้ด้วยถ้อยคำหยาบคาย ทำมาแล้วกว่า 2 ปี จากการสอบปากคำเบื้องต้น ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา